มาแล้วนะจ๊ะวันนี้ค่ะแฮชแท็กของงานของเราคือกินตาม TikTok X Tle First One นะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาอยู่ในไลฟ์ทางช่องทาง TikTok Shop underscore th ด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ซึ่งตรงนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้เรียกสวัสดีนะแต่ว่าสวัสดีละเออ ทุกคนตอนนี้หน้างานจะรู้ว่าใครสวัสดีดิฉันอยู่ แต่ว่าในกล้องทุกคนจะเห็นแค่เสื้อสีฟ้าและ สวัสดีดิฉันอยู่ตรงนี้นะคะตะกร้ามาไหมจ๊ะ สักครู่นะคะตอนนี้อ่าตอนนี้มีเสียงกดกระดิ่งกิ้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 งแล้วเรากำลังรอตะกร้าของเราอยู่นะจ๊ะสักครู่หนึ่งวันนี้บอกเลยนะคะ ทุกคนว่าใครที่เข้ามาแล้วนะคะอู้ตอนนี้คนเข้าเป็นร้อยทยอยวิ่งมาแล้วเธอ
สองหมื่น
วิ่งได้ที่ไหนทยอยทยอยอยู่เราเพิ่งเราเพิ่งเปิดเพิ่งเปิดเออเราเพิ่งเปิดนะจ๊ะอ่าตอนนี้นะคะต้องบอกเลยว่าวันนี้นะคะทุกคนขออนุญาตสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งตอนนี้คนเข้ามาเยอะแล้วนะคะ
สองหมื่น
อยู่กับปิวอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ปิวหรือหลายคนจะรู้จักในชื่อปิววี่พี่ภาษาชาวดอมเออนะคะวันนี้มารับหน้าที่เป็นพิธีกรในไลฟ์ของเราในวันนี้นะคะ วันนี้เราอยู่ในช่วงแคมเปญของ เจ็ดเจ็ด TikTok Shop นะคะและวันนี้เรานั่งอยู่ในงานที่ตรง Parc Paragon ที่ Siam Paragon เลยนะคะ ซึ่งงานในวันนี้คือกินตาม TikTok นั่นเองนะคะทุกคนเป็นงานที่จัดขึ้นโดย TikTok กับทาง Siam Paragon เนาะซึ่งครั้งนี้เนี่ยเป็นการรวบรวมร้านอาหารนะคะ หรือว่าสินค้าเกี่ยวกับกลุ่มของอาหารนั่นเองไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวานขนมเครื่องดื่มใด ๆ มารวมตัวกันที่นี่นะคะ ซึ่งเราเอง TikTok เองเนี่ยก็มีการคัดสรรร้านดีๆ มาให้ทุกคนได้ลองมาเดินนะคะ ต้องบอกก่อนค่ะทุกคนคะงานในวันนี้นะคะจัดขึ้นเป็นวันที่ สอง แล้ว และงานทั้งหมดเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีทั้งหมด สี่ วันด้วยกันตั้งแต่วันที่ สี่ ถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนะคะ ถ้าใครที่อยู่บริเวณนี้นะคะ ก็สามารถแวะมาเยี่ยมชมที่บริเวณบูธได้นะคะ มาเยี่ยมชมที่บริเวณบูธของ TikTok ได้นะคะกินตาม TikTok ตรงนี้ หรือว่าถ้าใครที่ดูในไลฟ์ตอนนี้นะคะ แล้วรู้สึกว่าเอออยากจะลองมาดูว่าที่งานมีอะไรบ้างนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาเดินดูที่งานกินตาม TikTok ได้นะคะ ตอนนี้รู้